พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมค่ะ โอเคค่ะ
โอเคครับพร้อมแล้วเชิญคนแรกครับน้องฟ้าครับ
เสียเปรียบสิคะคนแรก ถ้าอยู่หลังๆเราก็จะรู้ไงว่าแบบพื้นมันอยู่ตรงไหนกล้องมันอะไรตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อย่ามองพื้นบ่อย
หนูก็ไม่รู้ว่าหนูมองเหรอตอนนั้นคือแบบไม่รู้ตัวไงว่ามองอืม
มองต่ำเยอะมากเลยอ่ะ ฟ้าเนี่ยตอนแรกคือบุคลิกเขาดูน่าสนใจดีแต่ไม่มี inner เลยเดินแบบหน้าธรรมดามากเหมือนแคมเปญที่แล้วเลย
ครับคนต่อมานะครับ
ดูแล้วเป็นไงคะ หวานหวานดูหวาน
ตอนแรกเห็นทีวีเลยโพสต์กับทีวีตอนแรกจะโพสต์ present สร้อยด้วย ลืม ลืมมัวแต่แบบหันหน้าหันหลังอยู่นั่นแหละ ก็เลยแบบเออไม่ไม่ได้แบบ present สร้อยค่ะ
ให้เดินแบบช้าทัพทิมก็ยังเดินเร็วมันไม่ใช่ concept ที่เราให้เดินนะคะ
เชิญคนต่อไปครับเทียครับ
คิดมากอีกแล้วอ่ะเราไม่ค่อยถนัดกับการเดินแบบ
Samsung เอช ดี Curve โอ้ว่ะแบบว่าเอออวยลูกค้าสุดฤทธิ์
เฮ้ยถ้าจะแพ้ก็แพ้เหอะเราก็แค่ขอให้แตกต่างจากเพื่อน
โอ้โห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  เทียจริงๆบีชอบ inner บีว่าเซ็กซี่ดีแต่ว่าบางทีเนี่ยเอามือลูบนู่นลูบนี่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเยอะไปค่ะ
เชิญคนต่อไปครับบอสซัมครับ
เกรงเวอร์ตอนนั้นก็แบบว่าคิดว่าจิกจิกอย่างเดียวอะไรเงี้ยแบบบิดบิดให้เยอะที่สุดให้เอวหักไปเลยอะไรเงี้ย
เป็นไงบ้างคะ
ไม่รู้ว่าทำไมดูก็ไม่รู้ว่าเพราะเห็นพี่บีจิกไงก็เลยทำมาแบบจิกตามจิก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 เข้าไปอีกอะไรเงี้ย
อุ้ย บอสซัมดูไม่มั่นใจเลยแล้วก็มีเดินเซตอนท้ายด้วยผิดพลาดเยอะไม่ต้องคอมเมนต์แล้วกันสงสารประมาณนี้แหละ
เป็นเดินแบบมันเก่งมากเลยแล้วพี่บีสอนด้วยอ่ะอืมมันก็เลยแบบยิ่งเก่งเข้าไปใหญ่
คนต่อมานะครับจูลี่เชิญครับ
จูลี่เขาเขาช้าไปนิดนึงคือแบบช้ามากจนกระทั่งแบบ
เขาเป็นกุลสตรีไทยเขานางงามเก่าอะเนาะเขาก็ต้องค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
จะนานเกินไปไหม ก็ไม่หนูว่าไม่นะ พี่บีเขาก็สอนว่าหมุนไปเลยจิกกล้องเข้าไป
สำหรับบีบีว่าเขาพยายามเกินไป หน้าเขาพยายามจิกไป แล้วก็การ pose ช่วงท้ายๆก็เยอะเกินไป
พี่บีสอนยังไงหนูก็จำตรงนั้นหนูก็มาทำตามที่แบบได้เรียนรู้มาเลยค่ะ
จูลี่อย่างเงี้ยก็คือ พยายามที่อยากจะชนะเยอะไปจนบางทีมันดูแบบ เกร็งอืม
นั่นแหละคนดูดูออกค่ะหนูว่า
คนต่อมานะครับ ข้าวครับ
สำหรับบีนะคะ จริงๆข้าวก็ตั้งใจที่จะเซ็กซี่เกินไป มันดูไม่ relax เท่าไหร่ประมาณนั้นค่ะ
พยายามก๊อปปี้พี่บีทุกอย่างถึงแม้ว่ามันจะไม่เหมือนกัน
เชิญคนต่อมานะครับ เพลงขวัญ
นอกจากจะไม่ pose product แล้วยังเดินแบบว่าเหมือนเดินปกติอะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ concept ที่เราเออกำลัง present บางอย่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หมุนกับทีวีอะไรอย่างงี้ มันทำซ้ำมาประมาณ สามสี่ คนแล้วอะแล้วก็อยากเปลี่ยนบ้างแบบเดินตรงไปก่อน แล้วก็กลับมา present product
ไม่โอเคอะถ้าชนะนี่ประหลาดเลยนะ
คนต่อมานะครับ
มันไม่ได้ยากขนาดนั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าเราแบบว่า โฟกัสดีๆ อะไรอย่างเงี้ย
เกรซเนี่ยเขาได้เปรียบตรงที่เขาดูลุคเป็นนางแบบ พอเดินแบบมันก็เลยดูแบบน่าดึงดูด
ถ้าแบบไม่นับตัวเราอ่ะหนูชอบของเกรซเลย
และคนสุดท้ายนะครับสกายครับเชิญครับ
ชอบอยู่แล้วเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่คือ เดินช้ามันก็จะเกร็งๆหน่อยขาสั่นๆนิดหน่อย
สกายนะคะ ก็ดู luxury ดูแพงดี
ทุกคนก็ทำ master class เรียบร้อยแล้วนะครับสาวๆเขาเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆวันนี้โดยรวมนะคะ ก็เห็นความตั้งใจเนาะแล้วก็มีการ present พยายามเดินโชว์ body โชว์ Product ก็ถือว่าทำได้โอเค หลายๆ คนทำได้ดีทีเดียวนะคะ สามคนที่เดินดีที่สุดในวันนี้ก็คือ น้องข้าวนะคะ น้องเกรซ แล้วก็น้องสกายนะคะ
ผู้เข้าแข่งขันคนไหนครับ ที่ชนะ master class นี้ คนไหนเอ่ย
ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องสกายค่ะ ดูสง่างามนะคะ แล้วก็ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป มีการโชว์ shape ของตัวเองได้ดูมีสไตล์ ดูมีดีไซน์นะคะ แล้วก็ทำให้สินค้าเนี่ยดูดีขึ้นนะคะ
เรามีของรางวัลให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ Samsung ก็ขอมอบของรางวัลให้ผู้ชนะนะคะ เป็น Samsung Curve Full เอช ดี ที วี นะคะ สี่สิบเก้า นิ้วนะคะ ให้ไปดูตัวเองนะคะที่บ้านเลย